คนที่ตีฟรีเขามีสแต็กอยู่ประมาณ10ป่ะ10อะ10 10
ตีไกลเหลือใครอีกอะปืนพี่บอล
ใกล้ก็ดูดได้เข้าไปดูดเลย ดูดพี่เอเลือดเยอะดี
อ้าวพูดเองอีกแล้วนะ ไม่เกี่ยวกูนะ
บอกไม่ถามสุขภาพเลย
เออ กูกดให้ยิบยับเลย
เดี๋ยว
<laughs>
เป็นแทงพูดใจเย็นเขาเป็นแทง
สุดท้ายกูก็โดนด่าไม่น่า
หน้าหลัง
อีก71 71เข้า60
กระเด็น พ่นไฟ กลับกลางกลับกลางเข้าใกล้บอร์ดฮะ
เข้าเอ็ดแล้วนะ
ยึดตี้
เออเหมือนเราตก อยู่นี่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 
เป็นไรน้อง
โย่
หันหลัง
ได้
ระวังกระเด็น ดาว หยัดฮะ ขึ้นมาฟูมฟัก เดมอน ระวัง พ่นไฟเดมอน
ปล่อยกูแตกเลย
โล่ ขวด
พี่กมอนเดินมาทางนี้หน่อย
ไปดอกไม้ไปหาแท้งอีก
กระเด็น
กูยืนไกลนะ
แทง หันหลัง พุ่ง
แตกหมดแล้วเว้ย
กระเด็น ฟูมฟัก
ลูก
น็อกดาวน์
ออกออกมา
พ่นไฟ
ออกมาอยู่
ระเบิดแล้วระเบิดเกาะแล้ว
โอเคตีล่อให้ วาง เข้าชิ้นในพี่
อีน้องทำเป็น
หน้าหลัง
ทางนั้นมันยืนเฉียงอยู่ทางไหน
กระเด็น ทุบแทง หันหลัง พุ่ง
ต้องเบรกนะ
กระเด็น
เดมอน
น็อกดาว
อืม
เดมอน อัดยาวเลยอัดยาวเลย
ล่างล่างล่าง
โลฮะ ควร ปุ่มฟักแทรก ควร
ปุ๊อ๋อไม่ใช่ใครวะ
หน้าหลัง กระเด็น ทุบ หันหลัง พุ่ง กระเด็น น็อกดาวน์ พ่นไฟ ฟูมฟัก ลูกตาข่วน หน้าหลัง กระเด็น ทุบแทง
มีฝั่งน้องหนึ่งต้น
หันหลัง พุ่ง กระเด็น น็อกดาวน์ ทางน็อกดาวน์เดมอนระวังวง พ่นไฟเดมอน
อ้าวเขาวิ่งแตกเหรอ
โล่ น็อกดาวน์
อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะ
ที่
ข่วน
ได้โล่บล็อกตาย
หน้าหลัง กระเด็น
ลืมชุบขอโทษ
ทุบแทง
ยังงงอยู่ คุมฟัก
หันหลัง ฟูมฟัก หันหลัง
หันหลัง
พุ่ง กระเด็น พ่นไฟ ค้างน็อกดาวน์
รีฝากไว้ไกลกว่านั้นหน่อย
ได้กดดูเลยกดดูได้ปะ
ลองลูกตาเด้อ
ลูกตาอยู่ใคร
อยู่กับเราเนี่ย
อ๋อ
ปืนยืน15 เมตร
หายโดน
น็อกดาวน์ ข่วน หน้าหลัง กระเด็น ทุบแทง
หนึ่ง ทวน กดฉีด
หันหลัง พุ่ง เด่น เดมอน
น้องฝั่งน้อง
พ่นไฟ
ได้
โล่ โล่เสร็จน็อกดาวน์นะ
ผมบอกก่อน
ฟูมฟัก น็อกดาวน์ ข่วน หน้าหลัง ระวังกระเด็นกระเด็น ทุบแทง
ดู
หันหลัง พุ่ง กระเด็น พ่นไฟ
เฉยค่ะ
ใครวะ
เฉยเฉย
โอ้
อยู่เฉยเลยฮะอยู่เฉยเลย นี่
แบ่งปันอย่างทั่วถึง
จะพยายามมาอยู่ข้างหลังนี่ไง
อ๋อ ยี่ยืนให้ตัวเองแตกเลยหน้า
ไม่รู้ว่าค้างน็อกดาวน์ป่ะนะ
ฟัง
ระวังฟูมฟักมาก่อน
ฟูมฟักมาก่อน น็อกดาวน์หรือเปล่า น็อก
มีที่เกิดใต้บอสนะ
ข่วน หน้าหลัง
อ๋อ
ระวังกระเด็น ทุบแทง หันหลัง พุ่ง ค้างพุ่ง พ่นไฟ ระวังเอาปิงนะเอาปิงหมดแล้วโอเคโล่ฮะ
ที่ใต้บอลด้วยนะโต๊ด
เคียวเข้า 20
เอาเข้าทางหลัง เข้าทางหลัง
พุ่ง กระเด็น
เอ้ยเหลือลูกระเบิดเกาะลูกก่อน
เบอร์ก็
น็อก
หมดแล้ว
คนน็อกน็อกน็อก
เอาลูกให้ตายลูกให้ตาย
พ่นไฟ
เอาลูกให้ตาย
อ้าวพ่นไฟกูหาย
หน้าหลัง
ระวังกระเด็น
คนที่ตีลูก
20
ฮิโร่กระโดดนะ
กระโดด
เข้ากลางกระโดดกระโดด เดมอนฮะ
เดมอนสองนะ
เดมอนคู่สอง
ผมเอาล่าง
หน้าหลัง กระเด็นมิโลโลฮะ หันหลัง
หลัง
พ่นไฟ
ดี
ฟ้าเราอยู่นี่ฟ้าเราอยู่นี่
ดีมาก
เขาไปดูดเรื่องใน
กูเผาตรงนี้หน่อยนะกู
มาร์กระเบิดละ เดมอนฮะ
เดมอนหนึ่งนะ
ค่ะ
เดมอนคู่หนึ่ง เตรียมน็อกดาวน์ น็อกฮะ
เดี๋ยวพี่ไปเอง
ขึ้นมาฟูมฟัก ระวังลูกตาหน้าหลัง
เป็นตั้งบล็อกด้วยนะ
หันหลัง พ่นไฟ
เฮ้ยลืมบัฟคนไฟว่ะ
น้อง
ได้กดเลยกดเลยกดเลยกด
ถึงเหรอพี่
กดกดฟ้ากด
เลมอนหายแล้ว
โทษทีโทษที
หน้าหลังระวังกระเด็นกระเด็นไม่มีโล่นะ
เอาหลังต้านทานแข็งแตก
หันหลัง พ่นไฟ
เยี่ย
วันแท็กอยู่นะ
ฟ้าดูฟ้าดูฟ้าดู
ไม่ทัน
สลับชุบสลับ
เดมอนเดมอนมาร์กระเบิด
วน
เดมอนใครเข้าเลยเข้าเลย
น็อกดาวน์ฮะ พอ ฟูมฟัก
เลยเลย
โอเค
ผ่านแบบ